สวัสดีครับเพื่อนๆเอามาเข้าประเด็นนะครับ ประเทศเขมรนะครับกัมพูชานะครับ <laughs> โอ้โหบอกเลยนะครับไอ้นี่เพิ่งเกิดเมื่อวานนะครับแหมแต่บอกว่าตำนานไว้ก่อนนะครับบอกต้นฉบับนะครับเอาเพื่อนๆดูได้นะครับตามคลิปเลยนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำก็อย่างที่บอกนะครับไอ้ประเทศนี้นะครับไอ้ประเทศเมื่อวันซืน <laughs> โอ้โหมันจะมาก๊อปนู่นจะก๊อปนี่นะครับจะมาเคลมนั่นเคลมนี่นะครับก็เพราะว่าความโง่ของผู้นำนะครับเพื่อนๆก็เลยสอนให้ประชาชนคนกัมพูชาเนี่ย <laughs> โอ้โหโง่ไปกันใหญ่เลยนะครับตอนนี้แล้วคนกัมพูชานะครับเพื่อนๆโง่จริง ๆ ครับ <laughs> โอ้ยไอ้พวกนี้ไม่ได้แกล้งเลยนะครับแหมพอมีสื่อโซเชียลนะครับแหมพอคนกัมพูชานะครับเริ่มทำกราฟิกดีทรงดีไซน์ได้นะครับแหม โอ้โหเอาภาพเอารูปภาพของไทยนะครับมาแปะเป็นของตัวเองครับเข้ามาตัดเข้ามาแปะนะครับไอ้พวกนี้เห็นเป็นยังไงครับ โอ้โหด้วยความโง่นะครับ เชื่อไปอย่างนั้นเลยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ <laughs> มันมีเรื่องอย่างนี้บนโลกด้วยเหรอครับ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยรู้จักบูกาตอนะครับ แต่พอเห็นรูปภาพโอ้โหนี่มันต้องมีในกำแพง <laughs> โอ้ยประโยชน์นี่แหละครับคือความโง่ เนี่ยไม่มีอะไรในโลกใบนี้นะครับ น่ากลัวเท่ากับคนโง่นะครับแอดมินจะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยครับ เราไม่ควรเข้าใกล้คนพวกนี้นะครับ เราต้องทำยังไงนะครับ วิธีเดียวที่ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะเครียด เราต้องหัวเราะเยาะให้มันสะใจไปเลยครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยเพราะจริตของมนุษย์นะครับเพื่อนๆ พอเราหัวเราะเยาะถมถุยนะครับรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้นครับ สงสัย <laughs> จะโง่แค่ไหนนะครับเพื่อนๆ ก็สงสัยว่ามันขำอะไรว่ามันขำทำไมมันขำใคร มันขำกูกูโง่เรื่องอะไร <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหลครับ คราวนี้มันก็จะรับไม่ได้นะครับ มันก็จะเครียดจะแค้นนะครับ ความเครียดทั้งหมดนะครับ จะถูกโยนกลับไปครับเพื่อนๆ อย่างที่มันนะต้องการให้เราเครียดแต่เรากลับไม่เครียดนะครับ เพราะเรารู้อะไรครับ เรารู้ว่ามันโง่ครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหมันยังลำบากอยู่เลย มันยังเป็นทาสอยู่เลย แล้วเราไม่ได้กล่าวหา เราไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เราพูดเรื่องจริง พูดความจริงว่าประเทศมึงยังกันดารอยู่เลยนะครับ <laughs> โอ้โหอ่ะและความจริงอะไรที่คนกัมพูชาต้องรับรู้อีกล่ะครับ ก็ประเทศมันเพิ่งเกิดยังไม่ถึงร้อยปีเลย <laughs> โอ้โห แหมมีหน้ามาบอกว่าเป็นต้นฉบับนะครับ เป็นตำนานนะครับแหมประเทศของมันนะครับ บอกตรงเลยครับ อายุยังน้อยกว่าเวทีมวยไทยนะครับ <laughs> ที่มีมาร้อยกว่าปีเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหประโยชน์พยายามนะครับแหมจะกล่าวว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของตัวเองนะครับ นี่แหละครับด้วยความโง่ของประชาชนนะครับ รัฐบาลโง่นะครับ สอนให้คนโง่นะครับ ประเทศก็เลยไม่เจริญครับเพื่อนๆประเทศก็จะอยู่นิ่งๆอย่างนี้นะครับ ใครนะครับแหมช่วยดูหน่อยนะครับ ถ้าบอกว่าประเทศไทยไม่ดีเนี่ย <laughs> คุณดูเพื่อนบ้านเอาไว้นะครับ <laughs> โอ้โหไอ้นี่หนักเลยนะครับโอ้โหเป็นเยอะนะครับ อยากครับอยากทุกอย่างอยากจะแข่งกับประเทศไทยแล้วไม่รู้เครียดแค้นอะไรครับแหมไอ้เรานี่ก็ช่วยไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันมีชาวเขมรเนี่ยที่มันหนีตายนะครับเข้ามาอยู่เมืองไทยเนี่ยและประเทศไทยส่งไปประเทศที่สามอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับออกมาประท้วงครับ <laughs> โอ้โหไม่ให้ใช้คำว่าสงกรานต์นะครับ จะให้ใช้คำว่าโจรชนำชเมย โอ้โหมันน่าฟังที่ไหนล่ะครับปะโทภาษากันดารไอ้ภาษาอดอยากอย่างนี้นะครับเอ่อที่อเมริกาก็บอกเฮ้ยมันไม่ได้มันเป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยเป็นต้นฉบับมานะครับในภูมิภาคนี้ประเทศไทยเนี่ยถ้าใช้คำว่าสงกรานต์มันดังที่สุดใครก็อยากจะมาเที่ยวมาเล่นไปใช้ไอ้โจรทนำทำเมยไม่มีใครอยากมาครับ <laughs> นักท่องเที่ยวลดลงลดลงครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันคืออะไรคือความโง่ของคนเขมร มันโง่ตั้งแต่อยู่ที่ประเทศมันนะครับแล้วมันก็ยังพาความโง่นี้นะครับไปถึงสหรัฐอเมริกาเลยครับ <laughs> โอ้ยคือแอดมินเข้าใจนะครับว่าคุณจะฉลองที่ต่างประเทศเนี่ยคุณอยากจะใช้เป็นภาษาของประเทศพวกคุณเนี่ยคุณต้องมีคนเยอะแหมและพวกคุณน่ะก็ต้องจัดด้วยงบประมาณของตัวพวกคุณเอง <laughs> ไม่ใช่ไปเอางบกลางมาเนี่ยที่เขาจัดสงกรานต์เนี่ยแหมแล้วจะไปร่วมกับเขาแล้วใช้คำว่าโจรฉนำทำเมยเนี่ยเพื่อเผยแพร่ไอ้ภาษาทาสไอ้ภาษากันดารไอ้ภาษาอดอยากเนี่ยไอ้ภาษาที่หนีตายนะครับไปอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้โลกที่สามเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไอ้นี่เป็นหนักครับนึกว่าเป็นกันแค่ในประเทศนี่เป็นไปออกนอกประเทศด้วยนะครับไม่แปลกครับที่ว่าพวกแรงงานเขมรทั้งหลายนะครับที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยทำไมมันโง่จริงๆนะครับใช้ได้แต่แรงนะครับแอดมินเคยไปเจอคนหนึ่งครับ <laughs> โอ้โหอันนี้ขอเล่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับที่เอ่อที่ห้างดังๆห้างหนึ่งนะครับแถวแถวประตูน้ำนะครับเขาก็จ้างแรงงานเขมรมาจัดสวนครับมันก็กดน้ำไม่ออกกดตู้น้ำออกแอดมินก็จะไปสอนมันนะครับแหมมันอวดรู้เหลือเกินครับแอดมินก็เลยเดินหนี <laughs> สรุปมันไม่ได้กินน้ำครับแถมตู้ก็กินตังมันไปด้วยโอ้โห นี่แหละครับด้วยความโง่นะครับแอดมินถึงย้ำนักย้ำหนาและบอกย้ำบอกนักบอกหนานะครับคนเขมรคนลาวนะครับไอ้ประเทศทาสประเทศกันดารนี้นะครับชอบอวดรู้ไม่รู้หรอกครับแต่ชอบอวดชอบโชว์แม่ตัวเองเนี่ยฉลาดและเขาพูดกับแอดมินว่ายังไงรู้ไหมนะครับเขาบอกเป็นคนเหมือนกัน <laughs> โอ้ไอคนอ่ะมันเหมือนกันแต่มึงไม่เคยเรียนรู้มึงก็ต้องศึกษาจากคนที่เขาเรียนรู้ก็เหมือนอย่างประเทศไทยเนี่ยทำไมวัฒนธรรมมันถึงโด่งดังนะครับทำไมมวยไทยมันถึงโด่งดังนะครับก็เพราะว่าเราอ่ะลองผิดลองถูกมาก่อนแล้วคุณน่ะก็ต้องมาศึกษากับเราแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้แต่ไม่ใช่พอมาเรียนรู้จากเรานะแล้วก็ไปคิดค้นเกมกีฬาใหม่แล้วก็หาว่าเป็นต้นฉบับแล้วก็หาว่าเราเนี่ยเป็นโจรนะไปก๊อปปี้ของเขามาอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เขาเรียกสันดานโจร <laughs> โอ้โหมาเรียนรู้กับเขานะครับแล้วก็มากล่าวหาเขาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกพวกโจรแหมเขาเรียกโจรเขมรเขมรมันก็หมายความว่าอะไรล่ะครับแหมขี้ขโมยแหมก็แต่ว่าเรียกให้มันดูเพราะๆก็เลยเปลี่ยนเป็นเขมร <laughs> โอ้เอาตรงๆแหละครับทับศัพท์นะครับแอดคิดอย่างนี้แหละครับใครจะคิดยังไงแอดไม่รู้หรอกครับ <laughs> ก็มันกล่าวหามันด่าว่าเราเป็นโจรทั้งๆที่แผ่นดินของมันทั้งหมดนะครับที่มันอยู่ทุกวันนี้ที่มันซุกหัวนอนเป็นดินแดนของพวกเราฝรั่งเศสนะเอาไปนะครับนู่นนะครับลงไปนู่นนะจนถึงทางใต้ของเวียดนามครับเพื่อนๆในอดีตนะครับอ่าและทำไมแอดมินกล่าวอย่างนี้ครับก็มันมีหลักฐานชัดเจนจากฝรั่งเศสและอีกหลักฐานหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือ มันมีชาวเสียม มันมีชาวสยามเก่านะครับที่พูดภาษาไทยในกัมพูชาได้เป็นจำนวนมาก ครึ่งประเทศนะครับเพื่อนๆไม่แปลกครับว่าทำไมคนกัมพูชาเนี่ยพอมาเรียนภาษาภาษาไทยปุ๊บเนี่ยเข้าใจได้ง่ายเลยเข้าใจได้รวดเร็วแล้วสามารถเข้ามาทำงานทำการได้เนี่ยเป็นหลักฐานชัดเจน และในอดีตนะครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับรัฐบาลของกัมพูชาในอดีตนะครับเคยห้ามพูดภาษาไทยในประเทศกัมพูชาหลักฐานชัดเจนครับใครพูดภาษาไทยนะครับเขาจะโดนคุมควบคุมตัวนะครับไปไหนไปทำอะไรไม่รู้เพื่อนๆลองไปหาดูสารคดีได้นะครับอันนี้มีเรื่องจริงสมัยก่อนคนไทยนะครับที่อยู่ในดินแดนกัมพูชานะครับเขาก็อพยพแอบหลบซ่อนมานะครับหลายคนเป็นจำนวนมากนะครับหนีตายนะครับบางคนก็เสียชีวิตนะครับแต่รัฐบาลกัมพูชาไม่ได้บันทึกเอาไว้แต่ชาวบ้านเขาจะรู้ดีเลยนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกที่จังหวัดที่ติดกับประเทศไทยนะครับจำนวนมากนะครับเขารู้ดีเพราะเขาหอบลูกหอบหลานนะครับมาฝากทางญาติที่ฝั่งไทยนะครับอันนี้เขารู้ดีชัดเจนเลยนะครับและทำไมถึงทำอย่างนั้นครับต้องการนะครับต้องการล้างเผ่าพันธุ์ชาวสยามในพื้นที่เดิมเนี่ยน่ากลัวมากนะครับนี่คือความเลวร้ายนะครับนี่คือความอันตรายนะครับของมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันนะครับเราใจดีกับเขามากขนาดไหนนะครับเขาก็ยังคิดร้ายกับเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ควรนะครับทำดีเนี่ยต้องทำกับคนที่รู้คุณครับเพื่อนๆคุณไปทำดีกับคนที่ไม่รู้คุณนะครับมันก็คอยแต่จะแอบซ่อนมาฆ่าเราก็เหมือนเจ้านายอย่างเงี้ยแหละครับมีลูกน้องนะครับลูกน้องคิดร้ายตลอดแล้วเจ้านายก็ไม่ระมัดระวังตัวนะครับสุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับอย่างที่ข่าวออกไปนะครับเขมรก็มีสันดานเดียวกันครับเพื่อนๆไอ้นี่คือภัยความมั่นคงนะครับของเผ่าพันธุ์ไทยเลยนะครับดังนั้นนะครับมีวิธีเดียวเท่านั้นนะครับต้องล้างมันให้สิ้นซากครับเพื่อนๆและอีกวิธีหนึ่งก็คือให้มันยกเลิกตำราเรียนที่มีความคิดแบบนี้นะครับเพื่อนๆไทยก็ช่างนะครับเพื่อนที่มาเป็นรัฐบาลนะครับต้องเป็นวาระแห่งชาติครับเพราะเป็นความอันตรายเป็นความมั่นคงของชาติครับเพื่อนๆและใครนะครับที่มันไปสนับสนุนมันไปอุดหนุน มันไปมีญาติหรือว่ามันไปทำธุรกิจใดๆนะครับในกัมพูชานะครับเราต้องแบนมันหมดเลยครับต้องไม่สนใจไม่ร่วมกิจกรรมมันเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับมันคิดคดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกเราครับเพื่อนๆบอกก่อนเลยนะครับแอดมินไม่เคยสนับสนุนความรุนแรงนะครับแต่คราวนี้นะครับมันเป็นอันตรายมากกับประเทศชาตินะครับคลิปนี้ต้องดุเดือดหน่อยนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับและฝากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับหนึ่งคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์หนึ่งไลค์นะครับเพื่อป้องกันนะครับการถูกแบนนะครับเพราะตอนนี้นะครับช่องของเราถูกเอาไปแขวนอีกแล้วครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับเพื่อรักษาช่องรักษาการมองเห็นนะครับก็ฝากหนึ่งคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากหนึ่งไลค์นะครับขอบพระคุณมากครับ